สวัสดีค่ะ ฐิติมาสิริวิโรจน์นะคะ เป็นที่ปรึกษาอิสระด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะคะ ซึ่งก็จะมาเป็นวิทยากรการพัฒนาจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีประสบการณ์ที่ผ่านการปฏิบัติงานมาแล้วเกิน 1 ปีนะคะ ซึ่งรายวิชานี้มีความสำคัญมาก เพราะว่ากลุ่มของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีประสบการณ์ที่ผ่านการปฏิบัติงานมาแล้วเกิน 1 ปีเนี่ยจะเป็นกลุ่มก้อนของกำลังคนของภาคราชการที่มีเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดนะคะในภาคราชการนะคะก็ต้องถูกคาดหวังว่าจะต้องมีพฤติกรรมการทำงานที่อยู่บนฐานของคุณธรรมจริยธรรมต้องสามารถสร้างผลสัมฤทธิ์ของงานนะคะแล้วก็เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นใหม่ของหน่วยงานได้ด้วย โดยการที่จะอาจจะต้องเป็นการสร้างเครือข่ายนะคะของคนรุ่นใหม่ใส่ใจจริยธรรมเพื่อที่จะสร้างความดีงามให้เกิดขึ้นในภาครัฐนะคะเป็นผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างเลยนะคะ สำหรับรายวิชานี้เนื้อหาที่จะได้เรียนรู้กันนะคะก็จะมีทำไมวิชานี้ถึงสำคัญต่อการปฏิบัติงานของทุกๆท่านนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีการเรียนนะคะว่ามาตรฐานทางจริยธรรมประมวลจริยธรรมเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงและหลังจากนั้นก็จะเรียนประมวลจริยธรรมทั้ง7ประการผ่านกรณีศึกษาผ่านคลิปต่างๆหรือพระบรมราโชวาทนะคะหรือแม้กระทั่งถ้อยคำสนทนาต่างๆแล้วก็เพลงด้วยนะคะก็จะมีการเรียนรู้นะคะผ่านกิจกรรมเหล่านี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องว่า แนวทางการดำรงตนของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกลุ่มนี้ควรจะเป็นแบบไหนจะต้องมีทักษะอะไรนะคะจะต้องรู้เท่าทันความเสี่ยงของการขาดจริยธรรมได้อย่างไรจะหาทางออกอย่างไรเมื่อเกิดกรณีขึ้นมานะคะแล้วก็ยังต้องมีการสร้างเครือข่ายของคนรุ่นใหม่ใส่ใจจริยธรรมด้วยนะคะก็จะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะคะต่อการปฏิบัติงานของท่านนะคะก็ขอให้ เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจนะคะที่จะทำ แบบหรือกิจกรรมต่างๆนะคะหรือข้อความอะไรต่างๆที่ชวนคิดค่ะ